เริ่มมืดแล้วเริ่มทุ่มหนึ่งแล้ว เราก็มาตั้งแต่มาวันนี้เสียตังค์ วันนี้น้องโมต้องจ่ายร้อยเก้าสิบเก้าบาท เริ่มมืดแล้วเริ่มทุ่มหนึ่งแล้ว เราก็มาตั้งแต่ อิ่มอิ่มอิ่ม อย่าเล่นอย่าเล่น เออ ตรงนี้เขาเรียกลาวา หมูกระทะลาวาจ้า เติมน้ำแข็งเติมน้ำ ลูกค้าเริ่มทยอยจ้ะเริ่มมาเยอะมาเต็มร้านแล้วค่ะ ลูกค้าจะทยอยมาเรื่อยๆจ้ะ แป้เลยจ้าเพื่อนๆดูน้องโมนะกินไอศกรีม ข้าวผัดมานิดเดียวกินไม่ อย่าเล่นอย่าเล่น ไปที่อื่นก็สู้ที่นี่ไม่ได้ที่นี่อาหารเยอะอาหารสำเร็จก็เยอะมีแต่น่าทานทั้งนั้นจ้ะเพื่อนๆสี่โมงยี่สิบสี่นาที
ยาย
เออไม่ใช่ห้าโมงยี่สิบสี่นาที เรามาถึงที่นี่ ตอนนี้ก็เป็นเออ ตรงนี้เขาเรียกลาวา หมูกระทะลาวาจ้า ตรงนู้นเขาก็ไปเอาน้ำแข็งเอาน้ำกัน จุดนั้นน่ะจุดเอาน้ำแข็งเอาน้ำกันเวลาทุ่มหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็อิ่ม อิ่มมากเลยจ้ะอิ่มมากเลยกินไม่ได้ละ เริ่มมืดแล้วเริ่มทุ่มหนึ่งแล้ว เราก็มาตั้งแต่
น้องหายไปไหน
เข้าห้องน้ำค่ะ
ไม่ได้เข้า
ใส่อย่างละนิดละหน่อยก็อิ่มแล้วเพื่อนๆกินไม่ได้เยอะหรอก น้องโมเนี่ยไปวัดความสูงได้ก็เสีย เสียตังค์นะคะเนี่ย อย่าเล่นอย่าเล่น มาวันนี้เสียตังค์ วันนี้น้องโมต้องจ่ายร้อยเก้าสิบเก้าบาท สำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เติมน้ำแข็งเติมน้ำ ลูกค้าเริ่มทยอยแป้เลยจ้าเพื่อนๆดูน้องโมนะกินไอศกรีม ข้าวผัดมานิดเดียวกินไปที่อื่นก็สู้ที่นี่ไม่ได้ที่นี่อาหารเยอะอาหารสำเร็จก็เยอะมีแต่น่าทานทั้งนั้นจ้ะเพื่อนๆไปมาเยอะเลยเพื่อนๆยิ่งดึกยิ่งเยอะจ้ะร้านนี้นะ ค้าเยอะมาก อาหารเขาก็ใช้ได้ค่ะน้ำจิ้มเขาก็อาด ดีๆลูก ลูกค้าเยอะมากเลยจ้ะ ส่วนมากลูกค้าจะมากินร้านนี้กันเยอะ อ๋อ
น้องหายไปไหน
เข้าห้องน้ำค่ะ
ไม่ได้เข้า
ไปมาเยอะเลยเพื่อนๆยิ่งดึกยิ่งเยอะจ้ะร้านนี้นะ ค้าเยอะมาก อาหารเขาก็ใช้ได้ค่ะน้ำจิ้มเขาก็แป้เลยจ้าเพื่อนๆดูน้องโมนะกินไอศกรีม ข้าวผัดมานิดเดียวกิน อิ่มอิ่มอิ่ม ตรงนู้นเขาก็ไปเอาน้ำแข็งเอาน้ำกัน จุดนั้นน่ะจุดเอาน้ำแข็งเอาน้ำกันเวลาทุ่มหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็อิ่ม อิ่มมากเลยจ้ะอิ่มมากเลยกินไม่ได้ละ มากินประจำจ้านี่โลบนมาประจำ มา สี่ห้าครั้งแล้ว จ้ะ เติมน้ำแข็งเติมน้ำ ลูกค้าเริ่มทยอยแป้เลยจ้าเพื่อนๆดูน้องโมนะกินไอศกรีม ข้าวผัดมานิดเดียวกินโอ้ พอใช้ได้ อาหารก็เยอะอยู่จ้ะ สี่โมงยี่สิบสี่นาที เออไม่ใช่ห้าโมงยี่สิบสี่นาที เรามาถึงที่นี่ ตอนนี้ก็เป็น มากินประจำจ้านี่โลบนมาประจำ มา สี่ห้าครั้งแล้ว ไปมาเยอะเลยเพื่อนๆยิ่งดึกยิ่งเยอะจ้ะร้านนี้นะ ค้าเยอะมาก อาหารเขาก็ใช้ได้ค่ะน้ำจิ้มเขาก็เวลาทุ่มหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็อิ่ม อิ่มมากเลยจ้ะอิ่มมากเลยกินไม่ได้ ตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วจ้า ลูกค้าเริ่มมาเยอะเลยมาเยอะเลยเพื่อนๆยิ่งดึกยิ่งเยอะจ้ะร้านนี้นะ ลูกค้าเยอะมาก อาหารเขาก็ใช้ได้ค่ะน้ำจิ้มเขาก็อาด ดีๆลูก ลูกค้าเยอะมากเลยจ้ะ ส่วนมากลูกค้าจะมากินร้านนี้กันเยอะ ไปที่อื่นก็สู้ที่นี่ไม่ได้ที่นี่อาหารเยอะอาหารสำเร็จก็เยอะมีแต่น่าทานทั้งนั้นจ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ มากินประจำจ้านี่โลบนมาประจำ มา สี่ห้าครั้งแล้ว เริ่มมืดแล้วเริ่มทุ่มหนึ่งแล้ว เราก็มาตั้งแต่มาวันนี้เสียตังค์ วันนี้น้องโมต้องจ่ายร้อยเก้าสิบเก้าบาท สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พอใช้ได้ อาหารก็เยอะอยู่จ้ะ จ้ะเริ่มมาเยอะมาเต็มร้านแล้วค่ะ ลูกค้าจะทยอยมาเรื่อยๆจ้ะ อิ่มอิ่มอิ่ม มาวันนี้เสียตังค์ วันนี้น้องโมต้องจ่ายร้อยเก้าสิบเก้าบาท เติมน้ำแข็งเติมน้ำ ลูกค้าเริ่มทยอยเวลาทุ่มหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็อิ่ม อิ่มมากเลยจ้ะอิ่มมากเลย กินไม่ได้แล้วจ้ะเริ่มมาเยอะมาเต็มร้านแล้วค่ะ ลูกค้าจะทยอยมาเรื่อยๆจ้ะ มาวันนี้เสียตังค์ วันนี้น้องโมต้องจ่ายร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่โมงยี่สิบสี่นาที
ยาย
เออไม่ใช่ห้าโมงยี่สิบสี่นาที เรามาถึงที่นี่ ตอนนี้ก็เป็น เขาไปเที่ยวกลับมาเขาก็จะแวะมาทานอาหารกันจ้ะ อืมนี่เราบอลก็อิ่ม อิ่มอิ่มอิ่ม ตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วจ้า